อ้าวเรามาดูบรรยากาศที่สะพานมอญตอนเช้านะคะ เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มทยอยมามาเดินกันบนสะพานนะคะเนี่ยก็จะมีเขาแต่งชุด คนมอญก็จะเป็น เหมือนผ้าถุงสีแดงเสื้อสีขาวแล้วก็จะมีเด็กๆ เขามายืนรอต้อนรับเด็กนักท่องเที่ยวอะค่ะเนี่ยถ้ามาถ่ายรูปด้วยก็แล้วแต่จะให้ คนละกี่บาทแต่นี้เป็นคู่แฝดนะคะ ก็จะมีแม่เขามานั่งเฝ้าอยู่ นี่เขาจะมารอให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป แต่ก็จะมี ให้ค่าขนมนิดหน่อยเนี่ยเขาจะยืนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นทางยาวๆเนี่ยเป็นสะพานไม้ หรือสะพานมอญ อยู่ที่สังขบุรีกาญจนบุรีเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ยาวแปดร้อยห้าสิบเมตร เนี่ยค่ะสะพานไม้ คือทั้งทั้งหมดนี้เป็นไม้หมดเลยอะค่ะเนี่ย ทอดยาวอย่างนี้เลยค่ะ ก็เดินจนเหนื่อยอะค่ะจนจะถึงฝั่งไทยฝั่งมอญ สะพานนี้ใช้สำหรับข้ามแม่น้ำซองกาเลีย เป็นระหว่าง ไทยกับมอญที่ใช้เดินทางไปมาหาสู่กันค่ะ